ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณได้ นำเสนอเรื่อง อริยสัจมาถึง ทุกข์สมุทัยนะฮะ ทุกข์กับมรรคเนี่ยคือว่าไปพิสดารแล้ว ก็ช่วงนี้อยากจะ หยุดพักมาตอบจดหมายสักช่วงหนึ่ง เพราะว่ารายการที่บรรยายเอาวิทยุในแต่ละสถานีนั้น ช่วงนี้มันมีปัญหาเยอะเลยก็เอาไปตอบปัญหาแต่ว่า ในรายการใต้ร่มโพธิญาณเพราะว่าชื่อมันใหญ่ เลยไม่เคยเอามาตอบปัญหา แต่ปัญหาที่จริงก็อยู่ใต้ร่มพระโพธิญาณเหมือนกันเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมะในพระพุทธศาสนา ปัญหาท่านถามมาว่า ขอกราบเรียนถามต่อหลวงพ่อคนที่ไม่รู้จักบุญคุณต่อผู้มีพระคุณ คนที่เนรคุณคนที่ให้อุปการะ จึงมีแต่ความเจริญในการดำรงชีวิตทำนองทำชั่วได้ดี ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นตรงนี้เป็นไปไม่ได้นะฮะ คือโดยหลักเหตุผลบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองเขากับเราเพียงอย่างเดียว และเรามีความรู้สึก เกิดเป็นเจ้าบุญในคุณกับเขา แล้วก็อยากให้เขาตอบแทนมากๆเมื่อเขาไม่ตอบแทนมากๆเราก็รู้สึกเขาเนรคุณนั่นอย่างหนึ่งนะ อีกอย่างหนึ่งในกระบวนการของกรรมเนี่ยสมมติว่าเขาเป็นคนเนรคุณจริง แต่ว่าในกระบวนการของกรรมแล้วเนี่ยในแต่ละชาติเนี่ยมนุษย์เนี่ยมีกรรมอยู่สามช่วงสี่ช่วงโดยทั่วไป คือกรรมที่ตามมาในภพชาติก่อนๆอดีตการไกลโพ้นนานไกลนะฮะ แล้วก็กรรมในชาติก่อน กรรมในวันก่อนเดือนก่อนปีก่อนแล้วก็ปีก่อนๆ กรรมในขณะนั้นๆการที่เราพูดเราทำเราคิดไปในขณะนั้นๆเพราะการที่เขากำลังเสวยสุขอยู่อาจจะเป็นกุศลกรรมในอดีตกำลังให้ผลก็อยู่ก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเขาเป็นคนไม่ดีจริงๆเนี่ยเขาเอาตัวรอดยาก แต่อย่าลืมว่ามันไม่ใช่ อกตัญญูกันส่วนตัวหรือเราคิดว่าเขาอกตัญญูเขาต้องอกตัญญูจริงๆด้วย เพราะการมองเนี่ยไม่ใช่มองด้วยอารมณ์ บางครั้งบางคราวคนเราก็สำนึกคุณอุปการคุณของบุพการีนะแต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่อยู่ในฐานะที่จะทำอะไรได้เลย ไม่สามารถจะช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรได้เลย ก็เก็บไว้ภายในใจ ทีนี้เมื่อเขาเจริญก้าวหน้าเนี่ยมันต้องแสดงว่าผลจากความดีเท่านั้นคือเป็นอัฏฐานะ เป็นไปไม่ได้ที่คนเรื่องทำความชั่วแล้วจะรับความสุขความเจริญเพราะผลจากการกระทำความชั่ว เป็นอัฏฐานะคือเป็นไปไม่ได้ซึ่งคนทำความดีแล้วจะประสบความทุกข์ความเดือดร้อนเพราะการกระทำความดี ผลถ้าผลออกมาเป็นความเจริญแสดงมาเป็นผลของกุศลกรรมเพียงแต่ว่ากุศลอะไร แต่ตามปกติแล้วการให้ผลของกรรมเนี่ยมันทำนองคล้ายๆกับ ก็กินอ้อยนะฮะ รากมันเป็นพิษแต่ยอดมันหวานก็กินไปเรื่อยๆไปถึงเจอข้างล่างมันก็เป็นพิษ เพราะคนที่ทำความชั่วเนี่ยตราบใดที่ความชั่วยังไม่ให้ผลเขารู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลินไปอยู่ แต่พอความชั่วให้ผลแล้วเขาจะประสบความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสทีเดียว เพราะฉะนั้นกฎ ตรงนี้จึงจึงจึงเป็นไปไม่ได้นะว่า คนทำชั่วได้ดีคนทำดีได้ชั่วเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้แนวเดียวว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เพียงแต่ว่าความสลับซับซ้อนของกรรมนั้นมันเป็นอจินไตยเขาเรียกกรรมวิปากวิสัย วิสัยของกรรมแล้วก็วิบากของกรรมเนี่ยมันสลับซับซ้อนมันยากที่จะอย่างรู้ว่าอะไรมันเป็นอะไรอะไรมันเป็นผลของอะไรอะไรเป็นเหตุของอะไร ผลเหล่านี้มาจากไหน เหตุเหล่านี้เมื่อไหร่จะให้ผลอย่างนี้มันมันเป็นเรื่องของมัน ชาวพุทธเรานั้นควรจับหลักทำดีเอาไว้ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่ก็ถือว่าเป็นหลักการสำคัญที่สุด แล้วไม่มีความเปลี่ยนแปลงมาเป็นอย่างอื่น ข้อต่อไปถามว่าเวลาที่เราทำอะไรแล้วเราเพ่งแต่จะทำสิ่งนั้นอย่างเดียว โดยไม่ใส่ใจสนใจสิ่งอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเลย ถือว่าเรามีสมาธิหรือขาดสมาธิค่ะ คือตามปกติเวลาทำอะไรเนี่ยนะถ้าเป็นการทำงาน นะถ้าเรานั่งสมาธิเนี่ยเราทำสมาธิแล้วก็อยู่อย่างนั้นก็ถูกต้อง แต่ถ้าเราเป็นการทำงานเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับคนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เช่นว่าการขับรถหรือการทำงานต้องเกี่ยวข้องอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็ต้องสนใจเรื่องอื่นด้วยนะ แต่ว่ามุ่งมั่นอยู่ที่การทำงาน คือสติสมาธิปัญญา นี่เขาต้องอยู่ด้วยกัน สติมันมีลักษณะที่แผ่ซ่านไปครอบคลุมพื้นที่ต่างๆเอาไว้ สามารถระลึกรู้เท่าทัน สมมติว่าเราจะทำแน่วแน่อยู่กับเรื่องเหล่านั้นโดยไม่สนใจอะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้หรอก มันต้องสนใจบ้าง แต่ว่าให้หนักอยู่กับเรื่องที่เรารับผิดชอบในขณะนั้นๆคือคือถ้าในกรณีของการอยู่ในห้องกรรมฐานก็ดีไปนะฮะ แต่ถ้าเป็นการทำงานในชีวิตประจำวันนั้นก็คงจะ ไม่ถูกต้อง ไปทุกกรณีนะฮะไม่ใช่ทุกๆกรณีคือบางกรณีนี่อาจจะมีปัญหา ถามว่า คำว่าสัมมาอรหังน่าจะเป็นอรหังสัมมา คำสอนสัมมาอรหังตรงกันในพระไตรปิฎกหรือไม่มันไม่มีในพระไตรปิฎกหรอกแต่ว่า มันไม่แปลกนะฮะมันเป็นคำสำหรับบริกรรมเฉยๆก็แปลได้อยู่แล้วนะฮะก็แปลได้อยู่แล้วอรหังสัมมาสัมมาอรหังมันก็แปลเหมือนกัน ทีนี้มันเป็นชื่อบริกรรมตอนนั้นเองสำหรับให้จิตเกาะเพื่อเกิดความสงบ เพราะฉะนั้นใครปรารถนาจะใช้ยังไงก็ขอให้เป็นไปเพื่อใจสงบก็แล้วกัน คือปัญหาสำคัญว่าภาวนายังไงเนี่ยไม่สำคัญหรอก สำคัญแต่ว่าเมื่อเราภาวนาไปในใจสงบจากนิวรณ์นั่นคือเรื่องใหญ่ แต่ถ้านิวรณ์มันไม่สงบก็แสดงว่า เป็นการปฏิบัติที่ยังไม่ถูกต้อง อย่างน้อยก็ยังไม่ได้ผลตามที่ ท่านกำหนดแสดงเอาไว้โดยเนื้อหาสาระของกรรมฐานเนี่ย การปฏิบัติอย่างใดก็ตามที่เป็นไปเพื่อความสงบระงับแห่งนิวรณ์ทั้งห้าประการลงไปได้การปฏิบัตินั้นเรียกว่าสมถะ นั่นคือนิยาม ถ้าคุณเจ้าคิดอย่างไรกับพระสงฆ์ที่แสดงธรรมในแนวอวดอุตริ และกำลังเป็นที่นิยมชมชอบ เอ่อ ทั้งหลายเลย และบางรูปและคนก็ชอบฟัง อันนี้คือจุดอ่อนแอของคนนะฮะ เพราะว่าคนเรามีความรู้สึกต้องการพึ่งพาอาศัยคนที่มีอำนาจมีอิทธิฤทธิ์มีบารมีอะไรแต่อะไรต่างๆเนี่ย แนวเหล่านี้เราลองสังเกตว่าแนวเทวนิยมเนี่ยจะอธิบายเทพเจ้าสูงสุดในแนวที่ดุ แนวที่เกรี้ยวกราดรุนแรงลงโทษไม่ประนีประสายกันทีเดียว นะแล้วคนก็จะหวาดกลัวโดยธรรมชาติมนุษย์เนี่ยก็อามกินนอนกลัวนี่ตัวกลัวนี่จะเป็นตัวใหญ่ แล้วก็อยากจะได้ผลประโยชน์ อยากจะได้ผลประโยชน์จากการดลบันดาลการประสิทธิ์ประสาทการให้พรของท่านเหล่านั้น เราสามารถจะดลบันดาลให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างโน้นแล้วก็พวกนี้มีกองเชียร์เป็นกระบวนนะทำกันเป็นกระบวน เป็นเรื่องที่น่าเสียดายว่ามาอยู่ในศาสนาแล้วอาศัยศาสนา เป็นเครื่องมือในการทำมาหากิน แทนที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าเป็นมหาโจรนะฮะถ้าอวดอุตริจริงๆแล้วเป็นมหาโจรนะ ที่ปล้นพระพุทธศาสนา ปล้นจิตวิญญาณของมนุษย์ปล้นพลังศรัทธาของมนุษย์ ซึ่งก็เป็นปัญหามาทุกยุคทุกสมัย พระเจ้าทรงจำแนกมหาโจรไว้ห้าประเภทประเภทอวดอุตริเนี่ยถือเป็นประเภท ที่ร้ายกาจที่สุดในบรรดาพวกมหาโจรทั้งหลาย คิดอย่างไรกับพวกยึดติด หรือเคร่งศาสนาเกินไปที่ทำให้โลกกำลังเกิดปัญหาอยู่ในปัจจุบัน คือศาสนาบางศาสนาเนี่ยมันมีความรุนแรงโดยธรรมชาติของเขาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เกิดมานะฮะ ถ้าเราเช็คประวัติศาสตร์ของศาสนาบางศาสนาในโลกเนี่ย มันเผยแผ่มาด้วยเลือดเนื้อจิตชีวิตวิญญาณของมนุษย์ เป็นอันมากที่ถูกเซ่นถูกบูชาคนเหล่านี้ไป เขาลุยมาบนบนบนซาก ของเพื่อนมนุษย์ร่วมชาติด้วยกันร่วมโลกด้วยกัน เพราะในคำคำสอนในเรื่องของเขานั้นมันจะรุนแรง มันสืบเนื่องมาจากยุคสมัยของเขาที่เขาต่อสู้เพื่อประดิษฐานศาสนาเนี่ย มีคนต่อต้านขัดขวางเขาก็ต้องการจะเอาชนะค้าขานกัน และในที่สุดเนี่ยแทนที่จะเป็นรูปของศาสนามันก็รูปขององค์กร องค์กรที่จะยึดกุมอำนาจต่างๆเอาไว้ทั้งหมด แล้วโขู่ให้คนกลัวแล้วก็ยั่วให้คนอยาก อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ารังเกียจนะฮะแต่ว่า ศาสนาพุทธเราไม่ไม่ไม่มีแนวความคิดในลักษณะนั้น มันเป็นการมองต่างกันคือมนุษย์เนี่ยศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาของมนุษย์โดยมนุษย์เพื่อมนุษย์ แต่ศาสนาที่มีลักษณะเป็นศาสนาของเทพเจ้าเนี่ยจะมีความรุนแรงในลักษณะนั้น เพราะว่าต้องตอบสนองต้องเอาพระทัยของพระพุทธเจ้าของพระผู้เป็นเจ้าไม่งั้นพระผู้เป็นเจ้าจะ พิโรธเอา จึงมีคำสอนที่น่ากลัวนะฮะเช่นตาต่อตาฟันต่อฟันรอยแผลต่อรอยแผลอย่างนี้ยังน่ากลัว ดาบเพื่อพระผู้เป็นเจ้าคือกุญแจไขประตูสวรรค์อย่างนี้เป็นคำพูดที่น่ากลัวทั้งนั้น แต่ว่า เราไปแก้ไขอะไรก็ไม่ได้นะฮะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะเห็นว่าเราไม่เห็นด้วยแต่เราก็ ก็ไปห้ามปรามอะไรเขาไม่ได้ เพราะว่า มนุษย์เราในจริงมันอยู่ที่ความคิด พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงว่า คนที่มีความคิดผิดเนี่ย คือจะมองเห็นสิ่งเห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระสิ่งที่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีโอกาสประสบสิ่งที่เป็นสาระ เพราะอะไรเพราะเขาคิดผิด แต่คนที่คิดชอบเนี่ยจะเห็นตามความเป็นจริง คือสิ่งใดเป็นสาระก็เห็นว่าเป็นสาระสิ่งใดไม่เป็นสาระก็เห็นว่าไม่เป็นสาระ คนเหล่านี้จะประสบสิ่งที่เป็นสาระเพราะว่าเขามีความเห็นชอบ ขณะนี้มีข่าวเรื่องพระมากทำให้ดิฉันรู้สึกเฉยๆกับพระทุกองค์แต่ยังชอบฟังธรรมะอยู่ดิฉันบาปหรือไม่ ไอ้บาปนะมันไม่บาปหรอกแต่ว่า ความคิดเนี่ยมันมีเหตุผลหรือเปล่า ก็เราจะต้องมองนะฮะว่าพระในประเทศไทยเนี่ยมีเป็นแสนนะฮะ มีประมาณก็ร่วมสี่แสนทั้งพระทั้งเณรเนี่ยนะ ก็คิดว่าสี่แสนนะกันเอาเลขกลมๆนะ ท่านก็เป็นลูกชาวบ้านธรรมดาสามัญไม่ได้มาจากสวรรค์ชั้นฟ้าแต่ที่ไหน เข้ามาบวชเพื่อฝึกปรืออบรมตัวเองปฏิบัติพัฒนาตัวเอง ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างได้น้อยบ้างได้มากบ้างนะฮะเป็นเรื่องของคนที่ต้องพยายามทำแต่นั้นเองแล้วท่านก็คือคนอย่างเราๆนี่แหละ นะเพราะฉะนั้นเราทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะท่านต้องรักษาศีลทั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเรารักษาศีลห้าเนี่ยเราก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง หรือถ้าเรามองกันด้วยความจริงๆแล้วเนี่ย มันต้องตำหนิคนที่ควรตำหนิเมื่อเขามีการกระทำที่ควรตำหนิ แต่ว่าพระที่ควรมีการยกย่องมีเยอะมีเยอะมันไม่รู้สักกี่เท่าตัวนะฮะพระที่ทำผิดเนี่ยมันไม่ได้เปอร์เซ็นต์ของจำนวนพระทั้งหมดได้ทำไป แต่เราไป อึดอัดไปซีเรียสกับเรื่องเหล่านั้นทั้งๆที่จริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา แล้วมีเป็นอันมากมันเป็นเพียงข่าวเฉยๆ ซึ่งยังไม่ได้พิสูจน์ทดสอบในแง่ของการรับฟังข้อมูลข่าวสารเนี่ย หลักการสำคัญในกฎหมายก็คือว่าเมื่อมีการกล่าวหาในคดีอาญาเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าจำเลยบริสุทธิ์ เพราะพระเหล่านี้เราไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยเป็นยังไง แต่ว่าการที่ เราไปมีความรู้สึกไม่ดีมันเป็นปฏิฆะนะฮะมันเป็นปฏิฆะมันเป็นกิเลสประเภทโทสะ เห็นพระแล้วหมั่นไส้เห็นพระแล้วอึดอัดเห็นพระแล้วเกลียดเนี่ยมันมันเราได้อะไรมันมันได้อะไร สมมติว่าท่านไม่ดีท่านก็ไม่ดีของท่านน่ะแต่ท่านดีท่านก็ดีของท่าน แต่ว่าเรานี่เรารับผิดชอบในกรรมของเรา เราไม่ต้องรับผิดชอบในกรรมคนอื่นหรอก แต่ว่ายังไงก็ดีนะยังชอบฟังธรรมะอยู่แต่ว่าการฟังธรรมะนั้นเป็นกุศลระดับธรรมสวนามัยแต่อย่าลืมว่า คนเราจะต้องปฏิบัติธรรมะแล้วก็มีธรรมะด้วยไม่ใช่ว่า ฟังธรรมะเฉยๆ คือต้องมานำธรรมะมาปฏิบัติอย่างในกรณีเนี้ยกรณีนั้นเขาเรียกว่า อาศัยความชั่วของบุคคลอื่นเป็นเครื่องมือในการทำชั่วของตัวเองหยุดทำความดีของตัวเอง ซึ่งไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเพราะคนเรานั้นต่างคนต่างมาต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไป นะไม่ได้นัดกันมาไม่นัดกันอยู่ไม่นัดกันไปนะฮะ คนเราต้องสวดมนต์ทุกวันไหมคะ ถ้าสวดได้ก็ดีนะฮะสวดได้ก็ดี อย่างน้อยตอนเช้าตอนเย็นตอนตอนเช้ามืดนะตอนตื่นนอนแล้วก็ตอนเย็น แรงอธิษฐานมีจริงไหมคะถ้าหากว่าเรามีสัจจะบารมีอยู่มากพอเนี่ยอธิษฐานมันก็มีทางที่จะเกิดได้แต่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ มันก็นานๆจะจะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งเมื่อมีเหตุปัจจัยสมควรแล้วก็เกิดขึ้นมาได้ การดึงพ่อแม่ให้เข้ามาทางธรรมะยามแก่ทำอย่างไรครับปกติท่านเดินสายกลางและทำหน้าที่ได้ดีแล้วแต่อยากให้ท่าน สะสมบุญค่ะก็ดีเนี่ยขออนุโมทนาแล้วก็ ก็ชวนชวนท่านอ่านหนังสือให้ฟังเอาเทปธรรมะให้ฟังชวนไปวัดไปวาไปไหว้พระสวดมนต์ไปไหว้ ปูชนียสถานต่างๆนะถ้าหากว่าแม่ยังไม่แก่เท่าไรชวนไปอินเดียสักคราวนะฮะก็จะได้ประโยชน์ เอ่อ เหตุการณ์ไม่คาดคิดคาดฝันกรณีคุณจิตรา ตุ้ยร่วมอะไรเจริญ อะไรเนี่ยนะที่เสียชีวิตโดยคนเมายาบ้าเอาเป็นตัวประกัน โดย ได้จน โดนจนเสียชีวิตดังปรากฏเป็นข่าวอยู่นี้ กรณีนี้ท่านอาจารย์เจ้าคุณมีข้อ เตือนใจเตือนสติในเรื่อง เอ่อ กรรมปัจจุบันและในอดีตอย่างไร ก็ กรรมเนี่ยมันมีทั้งอดีตทั้งปัจจุบัน คือจากประวัติจากที่ฟังข่าวคราวเนี่ยว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กดีมากๆนะ เป็นคนที่มองคนในแง่ดีมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อบุคคลทั้งหลาย เพราะฉะนั้นมันเป็นจุดแข็งแต่มันเป็นจุดอ่อน เพราะถ้าหากว่าเข้าไปใกล้กับคนพาลอย่างเนี้ยอย่างคนเมายาบ้าอย่างเงี้ยแกก็ไม่ปฏิภาษาอะไรแล้วนะฮะควบคุมตัวเองไม่อยู่ไม่มีสติสตังอะไรแล้ว ก็มันอาจจะเฉพาะกรรมปัจจุบันก็ได้ เพราะว่าแกเกิดไปเจอคนคลุ้มคลั่งเข้ามา แต่ว่าอาจจะมีวิบากกรรมในอดีตเข้ามาตัดรอนก็ได้ส่วนวิบากกรรมในอดีตนั้นเราไม่รู้หรอกว่ามันมัน มีหรือไม่มีในกรณีเหล่านี้ คือคนที่จะรู้ได้มันต้องเป็นพระพุทธเจ้าแต่ว่าที่แน่นอนที่สุดเนี่ย มันเกิดใจดีผีเข้าอ่ะ เป็นเรื่องที่จะต้องระมัดระวังคือคนสมัยนี้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราไม่ระแวงแต่ต้องระมัดระวัง การเกี่ยวข้องการพบปะการคบหาสมาคมกันจะต้องระมัดระวังแม้แต่เดินเนี่ย เดินถ้าเดินกันเดี่ยวๆเช่นเดินสวนกับคนแล้วก็สวนกันเดี่ยวๆเนี่ย มันต้องเดินให้ห่างหน่อย ต้องระมัดระวังหน่อย แต่ถ้าเดินกันมากๆเนี่ยก็ค่อยก็ก็พอทำเนาแต่อย่างน้อยก็ต้องระมัดระวังนะพวกกรีดกระเป๋าอะไรแต่อะไรต่างๆมันเดี๋ยวนี้มันมีอยู่เยอะเลย คือสรุปว่า สังคมปัจจุบันเนี่ยค่อนไปในป่าเป็นป่าคอนกรีตมากยิ่งขึ้น เราอยู่เนี่ยเราก็ไปแก้ไขคนอื่นไม่ได้แต่ต้องระมัดระวังในตัวเองก็อย่างที่บอกว่า ถึงไม่ ไม่ระแวงนะฮะแต่ควรระมัดระวังเอาไว้ แล้วอย่าเผลอเรอหลงลืมกระบวนการตรงนี้มันเลย มันโทษใครมันก็ไม่ก็ไม่ค่อยได้อะนะฮะคือแต่ละคนต่างก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็พยายามทำงานของเขาแต่ว่า สมมติว่าเขาจะตัดสินใจอะไรออกไป จะในกรณีที่ ตัวของคน เมายาบ้าเนี่ยปรากฏชัดเนี่ยสามารถจะยิงได้อะไรแต่ได้เนี่ยยิงไปมันก็โดนอีกนะฮะ มัน เป็นสภาพที่ เป็นอยู่ในกฎของกรรมอย่างหนึ่ง นะกรรมปัจจุบันหรือกรรมอดีต แต่ก็เธอไปดีของของเธอแล้วนะฮะคือคือคนดีๆเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอก เขาก็ไปดีก็แล้ว เสียใจไปก็ ไม่ช่วยอะไรให้ แต่ว่าทางที่ดีก็ควรจะถือเป็นบทเรียนระมัดระวัง ของคนในโอกาสต่อๆไปเนี่ยเพราะว่าแนวนี้มันมีบ่อย แล้วเราจะเห็นว่าจะเป็นผู้หญิงกับเด็กเนี่ย ซึ่งเด็กแกก็ซื่อๆผู้หญิงนั้นส่วนมากแล้วก็จิตใจอ่อนโยน กับคนทั้งหลาย แล้วก็ไม่ค่อยไประแวงใครซึ่งซึ่งจริงๆเนี่ยต้องมีอยู่พอสมควรนะฮะ ระมัดระวังพอสมควร ดิฉันเคยขับรถทับลูกสุนัขโดยไม่ได้ตั้งใจและไม่กล้าลงไปดูว่ามันตายหรือไม่ เพราะมีชาวบ้านเข้ามาอุ้มมันขึ้นมาไม่ทราบว่า เป็นเจ้าของมันหรือเปล่าดิฉันพยายามทำบุญกรวดน้ำให้ลูกสุนัขตัวนั้นดิฉันจะมีบาปมากไหมหากลูกสุนัขตัวนั้นตาย คือเป็นการกระทำโดยไม่เจตนา แล้วก็ไม่แน่ว่ามันตายหรือไม่ตาย การกระทำนั้นไม่เจตนาเราจะเห็นว่าองค์ของศีลเนี่ยมันไม่ครบนะฮะ สัตว์นั้นมีชีวิตนี่ใช่เรามีจิตคิดจะฆ่าไม่ไม่มีจิตที่จะฆ่า แล้วก็ความพยายามที่จะฆ่านะฮะเรารู้ว่าสัตว์มีชีวิตใช่ มีจิตคิดจะฆ่าเราไม่มีจิต ทำความพยายามที่จะฆ่าเราไม่พยายามสัตว์ตายไม่ตายยังไม่รู้เพราะงั้นถ้าเป็นศีลเนี่ยก็เรียกว่า ศีลมันก็พร่องไปหน่อย แต่ว่าอย่าลืมว่าแนวตรงเนี้ยมันเอานิยายไม่ได้หรอกเพราะว่า ถ้าเราจะไปถือเคร่งขนาดนั้นนะนะ เราเดินไปในแต่ละวันเราเหยียบมดเหยียบปลวกเหยียบอะไรตายเยอะไป ไม่รู้ได้ยังไง เรานั่งขับรถไปเนี่ยก็สัตว์เล็กสัตว์น้อยมันเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นก็การกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ก็ดีแล้วนะฮะ แต่ว่าอย่าเอามาวิตกกังวลเพราะว่ามันเรื่องมันผ่านมาแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้เราทำในสิ่งที่เราพอเราทำได้ นะถึงบาปมันก็ไม่มากหรอก แต่ว่า จริงๆแล้วไม่เจตนา เมื่อไม่เจตนาก็ไม่บาป เพียงแต่ว่าเราเอามาวิตกกังวลเฉยๆแสดงว่าจิตใจอ่อนโยนมากนะจิตใจดีงามมาก คนเอาเรื่องมานี้เรื่องเรื่องเหล่านี้มาคิดมาวิตกกังวลจนถึงก็ทำบุญอุทิศกุศลส่งไปให้นี่ก็ควรแก่การอนุโมทนาทีเดียว อาจารย์ครับบางคนก็ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาบางคนก็ว่าอนิจจังทุกขังอัตตา มันอย่างไรกันแน่ครับ คือประโยคแรกเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงแสดง ประโยคหลังไม่ทราบใครว่านะฮะคืออนิจจังทุกขังอัตตาเนี่ยมันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ นะอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะว่าอัตตานั้นมันเป็นความเชื่อในลัทธิของพราหมณ์ ถือว่าเป็นตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวรแต่ว่าตัวตนเที่ยงแท้ถาวรมันไม่มีอยู่โดยสภาพนะฮะ มันไม่มีแบบหนวดเต่าเขากระต่ายเนี่ยมันไม่มีโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราจะไป เอาจริงเอาจังกับเรื่องเหล่านี้ ก็ไม่ได้นะฮะ พระพุทธเจ้าทรงใช้คำว่าสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา นะส่วนอนิจจังทุกขังอัตตานั้นไม่มีนะพระพุทธเจ้าไม่ได้แสดงคนอื่นแสดงก็เป็นเรื่องของเขานะฮะ เรานับถือพระพุทธศาสนาก็สนใจเฉพาะว่าเรื่องนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าอย่างไง แล้วเราก็ยึดถือประพฤติปฏิบัติไปตามนั้นเป็นการเพียงพอแล้วถ้าไป ใส่ใจถึงเรื่องที่คนอื่นเขาเขาพูดเขาทำมันก็เสียเวลาเปล่าๆนะฮะ คนเหล่านั้นไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเราไม่ได้นับถือไม่ได้ยึดถือเขาเป็นสรณะก็จบกันเท่านั้นเอง ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี